กลับสู่แหลงข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับวันนี้ไม่รองรับทำเพลงกับเวลาน้อยน้องยิ่งออมเราไปคุยกับท่านมนูญกฤษทองคะโชคนะครับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงมาตรการการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แห
ะ
สวัสดีครับ
ล่งข่าวชาวใต้ครับ
ผมครับ
ก่อนอื่นเลยวันนี้เรามีโครงการนี้นะโครงการนี้เราเริ่มแต่21
อืม
เมษายนแล้วครับโครงการนี้เป็นแบบเรื่องวะนะครับ
ครับ ครับครับโครงการนี้เป็นโครงการช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของชาวบ้านนะครับครับอีกอย่างคือกระตุ้นการส่งเสริมการขายอสังหาริมทรัพย์นะครับเนื่องจากว่ามันช่วงปี68มันมีแนวโน้มเรื่องการซบเซาของการซื้อขาย พวกที่ดินพวกบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็เลยมีนโยบายเนี่ยครับเป็นการช่วยบรรเทาภาระก็คือลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายที่ดินบวกสิ่งปลูกสร้างนะครับ
ที่ดินเปล่าไม่ได้
ที่ดินเปล่าไม่ได้ครับที่ดินเปล่าไม่ได้
ก็คือแรกคือการโอนบ้านกัน
ครับโอนบ้านบ้านไม่บ้านมือซองได้หมดเลยครับ
ค่ะ
เราไปซื้อบ้านจัดสรรเนี่ยเราจะต้องโอนมาติดชื่อเราถูกไหมครับ
ถูกต้องครับครับ
ปกติแพงไหมครับพ่อนะครับ
ปกติเวลาเราไปซื้อค่ายบ้านหรือว่าที่ดินนี่ครับมันจะมีค่าธรรมเนียมอยู่3ตัว1ค่าธรรมเนียม
ครับ
2%ของราคาประเมิน
ค่ะ
เวลาส่ง
2ภาษีอากรเนี่ยครับมันจะเริ่มที่ 5% ถึง 20% นะครับ ของราคาประเมินเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีวิธีการคิดนะครับภาษีนี่อันที่3ก็คืออากรสแตมป์
ค่ะ
อากรสแตม
นะครับ3ตัวนี้ครับที่เราจะนี่ไม่ผ่อนครับเวลาเราไปซื้อบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับเราต้องใช้ครับ
อืม ค่ะ ซึ่งก็ที่เราจะมาช่วยในช่วยทั้งสามตัวนี้เลยไหมคะ
ช่วยตัวเดียวครับเพราะว่ากลุ่มที่ดิน
อ๋อ
อ๋อ
นี่มีหน้าที่ในการจัดเก็บเพียงตัวเดียวก็คือค่าธรรมเนียม 2% ตัวนี้ครับ
ค่าธรรมเนียม 2%
อ๋อ
2% ตัวนี้ครับ
2% นี่ก็เยอะนะถ้าล้านหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ใช่
7 ล้านนะครับตอนนี้เขาให้ราคาถึง7 ล้าน
ถึง 7 ล้านนะ
ให้ถึง 7 ล้านสูงสุดเทียมเจ็ด
ถึง7 ล้านสูงสุด7 ล้าน
แต่ถ้าบ้าน1 ล้านนี่2% ก็เยอะอยู่นะ
ก็ ครับใช่ครับ
ถ้าบ้าน 7 ล้านก็ยิ่งเยอะไปแล้วแต่นี่ลดได้เลย
ครับ <laughs> เราลดไปเลยครับแทบจะหมดเลยเหลือ 0.01
โอ้แทบจะไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลยครับตอนคิดว่าล้านหนึ่งเหลือเท่าไหร่อะ
โอ้เลยตัน
ล้านหนึ่งเหลือพัน
ก็ที่ไหนได้
ไม่ใช่ของผมอยู่แล้ว
ไม่ใช่เขาอยู่เลย
<laughs>
แต่
อืม
ส่งกลมครับอย่างนี้ครับ
อันนี้เราเริ่มตั้งแต่วันที่
กระดาษกิจจานุเบกษาประกาศไปตั้งแต่วันที่21 เมษายน 68ครับสิ้นสุดโครงการวันที่30
ค่ะ
มิถุนายน69
30โอปีหน้านู้เพื่อที่ว่าใครที่ว่าจะมีการโอนบ้านหรือว่าใดๆเนี่ยก็สามารถไปแจ้งกับเจ้าพนักงานได้เลยใช่ไหม
ปีหน้านู้นครับปีหน้า ครับ ได้เลยครับตอนนี้
แต่ต้องรีบโอนนะ
คือมันหลอดเป็นอัตโนมัติเลยไหม
ลดเลยครับเราลดให้เลย
อ๋
พอเข้าเงินใครปุ๊บเราลดเลยแต่ไม่ต้องเจ๊งก็ได้เพียงแต่ว่าใครที่ยังลังเลว่าจะซื้อไม่ซื้อดีนะครับ
อค่ะ อืม
เออแค่ตา
อ๋อ
รีบซื้อในช่วงนี้
เพราะไม่น้อยเลยนะ2%เนี่ยเยอะนะครับ
ครับ ครับ 2% เยอะเยอะ
เหมือนว่านาวาแทบจะไม่ได้เสียตรงนี้เลยอืม
แทบจะไม่ได้ใช่ครับแทบจะไม่ได้ใช่เลย ครับ
ซึ่งตั้งแต่เปิดโครงการมาจนถึงวันนี้เนี่ยวันนี้มีทุนาแล้ว
ค่ะ อืม
ครับ
พันธุ์พืชบ้างกับสุรัตน์
ก็ทุกคนเลยครับที่ทราบข่าวก็คือจะรีบมาโอนเงินโดยเฉพาะในสุราษฎร์นี่มีโครงการบ้านจัดสรรก็มีให้เราเลือกพอสมควรหลายบริษัท
ค่ะ อืม
ครับบริษัทพวกนี้ส่วนมากเขาจะนัดลูกบ้านให้มาโอน ครับไม่ได้ชาวบ้านทั่วไปก็ได้ครับเพราะว่า นอกจากบ้าน อยู่อาศัยเลยอาคารพาณิชย์ก็ได้นะครับเขาตี
อ๋อ
อืม
เป็นที่อยู่อาศัยด้วย
ค่ะ
อาคารพาณิชย์พวกทาวน์เฮาส์บ้านคอนโดด้วย
คอนโด คอนโดคอนโดได้
อืม
ผมลืมดูที่
อ๋อ
คอนโดด้วยครับ คอนโดแต่ว่าประกาศคนละฉบับกันนะประกาศราชกิจจาแต่ประกาศวันเดียวกัน
อ๋อ
อืมแล้วก็มีพ่นเหมือนกัน
มีผลเหมือนกันครับคือ 7 ล้านเหมือนกันแล้วก็เลือ
อืม
0.01 เหมือนกัน
ให้เป็นที่อยู่อาศัยได้ทั้ง
โอ้โ
ให้
เพ
ห
เขาให้เป็นที่อยู่อาศัย
อื
โอ้โหนี่เยอะ
ม
ครับอันนี้ทั่วประเทศนะครับ
เลยเนาะครับ
ค่ะ
ครับที่นั่นก็ได้
อืม
อืมอันนี้ค่ะวัตถุประสงค์พ่อนาหลายฟังสักนิดนึงค่ะ ว่าที่เราได้มาลดอะไรพันเนี้ยค่ะ
วัตถุประสงค์ ครับก็เหมือนที่ผมกล่าวไปในตอนต้นเลยครับว่าวัตถุประสงค์ก็เพื่อหนึ่งกระตุ้นการซื้อขาย
ค่ะ
ครับ
ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือ กระตุ้นการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ อีกอย่างก็คือช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งปกติความต้องการของบ้าน
อืม
ตอนนี้เขาก็มีอยู่เพียงแต่ว่ามันมีปัญหาในเรื่องการปล่อยสินเชื่อนะครับเนื่องจากว่าธนาคารลืมเข้มงวดนะครับแล้วก็เขาไปสำรวจมาแล้วว่าคนรุ่นประมาณสัก 35 ถึง 40 45เนี่ยตอนนี้
ค่ะ
ความต้องการเนี่ย ในที่อยู่อาศัยเนี่ยมีมาก
อืม
อืม
เพียงแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้ครับเรื่องสินเชื่อหรือความต้องการของคนวัยนี้ เขาวิจัยมาว่าอยู่ที่ประมาณราคาอสังหาหรือว่าบ้านที่อยู่นี่ประมาณไม่เกิน7
ค่ะ
ล้านประมาณ
อืม
5 ถึง 7 ล้านเขาก็เลยเอาโครงการนี้มาเพื่อจะมาตอบสนองกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่เขาต้องการที่อยู่อาศัยแต่เขายังคาดเรื่องเครดิตเรื่องสินเชื่อเนี่ยครับก็เลยมาช่วยกระตุ้นครับครับ
อืม อืม อืมแสดงว่ากลุ่มเป้าหมายหลักๆเราก็คือกลุ่มคนทำงานเลย35ถึง
อืม
ครับ
40ปีค่ะเมื่อที่ว่านาบอกแล้วตอนนี้ถ้าใครรู้เขาก็แคบกันไปโอนไปซื้อแต่ทีเนี้ยบางคนไม่รู้อะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
เราได้มีการประชาสัมพันธ์โครงการอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีมาตลอดครับตั้งแต่เหลือมประกาศในราชกิจจานุเบกษาหรือสำนักงานผมก็มีประกาศอยู่ที่หน้าสำนักงานเลยครับแล้วก็ของกรมที่ดินก็ประกาศครับเข้าไปดูนะครับ
อืม
dol.go.th ของกรมที่ดิน
อืม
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 กับประกาศประชาสัมพันธ์จะติดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พอมาปุ๊บผมก็ได้ มีการประชุมหรือก็เผยแผ่ไปตามหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยครับผม
ค่ะ
อื
จะส่งไปแจ้งให้เขา
อ๋อ
ม
ทราบ
บางทีเซลล์ค่ายบาร์นะเขาได้ใช้คอเนี่ยเป็นแรง
ใช่
อ่าแรง
จูงใจ
ถูกครับ
ใจในการค่ายด้วย
อื
ถูกต้องครับ
นะครับ
ม
อ๋อขั้นต้นยากไหมครับในการไปข้อใจตัวนี้
ครับ ขั้นตอนจริงๆแล้วก็คือง่ายมากเพียงแต่ว่าเนี่ยครับหนึ่งท่านมีคุณสมบัติก็คือเป็นที่ดินบวกสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ
ราคาไม่เกิน7 ล้านนะครับเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยนะครับ
ครับ
อืม
บุคคลธรรมดาสัญชาติไทยราคาไม่เกิน7 ล้านบาทครับได้ตัวประเทศแล้วก็ตั้งแต่เวลาตั้งแต่วันที่21 เมษายน68ถึง30 มิถุนายน69อันนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับ การลดหย่อนทั้งหมดเลยครับ
ครับสิทธิประชาชนนี่คนหนึ่งได้กี่ลังครับ
อืม
ได้ <laughs> เขาไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งครับแต่สัญญาหนึ่งได้สัญญาละ คือมันเป็นนี่ครับเวลาเราสื่อบ้านนี่ครับเราจะจำนองต่อใช่ไหมปกติ
อืม
การที่เราไปจำนองต่อสมมติเราซื้อมา7 ล้านเราจำนองต่อ7
ค่ะ
ล้านได้ทั้งสองนะครับ
อืม
เหลือ 0.01 ทั้งหมด
ทั้งคู่เลยอ๋อ
ครับเท่ากับว่ามันสองสัญญาจริงๆการ
ครับ
ค่ะ
ซื้อขายแต่ละคนเนี่ยผมไปซื้อบ้านนี่
อืม
สัญญาที่หนึ่งคือสัญญาซื้อสัญญาที่สองคือสัญญาจำนอง
ตัวอย่างซื้อ อ่า
อ๋อ
ผมซื้อผมต้องซื้อกับหมู่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ผมจำนองผมจำนองกับธนาคารถูกไหมครับ
จำนวนธนาคารธนาคาร
ธนาคาร
ครับ
สัญญาที่หนึ่งผมลดเหลือ 0.01 จาก 2%
อืม
อืม
สัญญาที่สองเป็นสัญญาจำนอง ปกติมันค่าธรรมเนียมมัน 1%
ครับ
ค่ะ
จะเหลือ 0.01 เหมือนกัน
โอ้ได้
เพราะงั้น
อ๋อ
ต้อง
แต่ละคนก็จะได้ถ้าเราทำ2สัญญาต่อเนื่องก็จะได้2สัญญา
อ
อ
ครับ
ืมื
มแต่ว่าในส่วนขาภาษีและอากรยังเหมือนเดิม
ครับผม ภาษีอากรเป็นเรื่องของกรมสรรพากร
อ่าเมื่อ
อืม
เสียตามประมวลรัษฎากร
เมื่อกี้
อืม
อันนี้กรมที่ดินไม่มีอำนาจจะไปยุ่งยากผมเก็บ
อ๋อเดี๋ยวบางทีใครเข้าใจผิดว่ามันมีไล่ขานะว่านานะ
มีสามขาสามขา
ครับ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 
เออ
เมื่อกี้หัวหน้าบอกมาเดียว
สามขา
อืม
เราลดได้แค่ขาเดียวครับครับ
ค่ะอืม
อืม
ครับผม
ขาเดียวก็อยู่เลยเนาะเรา
ครับ
นั่นแหละ
ได้ทั้งสองขาด้วยเนาะขาย
เยอะครับ
อืม
ล้านหนึ่ง
บ้านแล้วต้องไปโอนไหมจ๊ะ
ล้านหนึ่งเหลือ1,000ครับล้านหนึ่งเหลือ1,000
<laughs> เออ
เออแล้วก็ตอนนี้ก็เมื่อที่บอกว่าเราได้มีการประชาสัมพันธ์ไปมั่งแล้วว่านะเนาะพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีก็น่าจะได้ดูเรื่องนี้กันมั่งแล้ว
ครับครับผม ส่ วนใหญ่ดูเลยครับถึงไม่รู้ถ้าเกิดว่ามาอะไรถึงมาอยู่ในเงื่อนไขที่เราดูแลอยู่ในเงื่อนไขนี่ครับเราก็ลด
เออ จริงๆเมื่อมันเป็นเงื่อนไขที่แทบจะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลยอะแค่เราเข้าไปก็คือ
ให้อยู่แล้ว ครับ ครับ
อัตโนมัติทั้งหมดเลยอืม
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้จำนวนมากแล้วไหมนะคะที่ว่าได้เข้าไป
ก็เยอะเลยครับวันหนึ่งของเรานี่ประมาณคนที่ติดต่อสำนักงานประมาณ200คนนะครับ200 คนก็คืออาจจะเป็นคู่สัญญาเข้ามา
ค่ะ อืม
อืม
รายหนึ่งอาจจะมา 2-3 คนไปเนี่ยครับ
ครับ
อืม
ครับ
เรามารู้จักสำนักงานที่ดินจังหวัดกันทักนิดเนี่ยนะครับนอกจาก
ค่ะ
อ๋อ
เรื่องนี้แล้วเราบริการด้านไหนบ้างกับตัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆผมอยากจะประชาสัมพันธ์สำนักงานที่ดินให้พี่น้องชาวบ้านนี่ได้รับรู้รับทราบว่ากิจกรรม ที่สำนักงานที่ดินช่วยดูแลบริการพี่น้องนี่ครับมันมีมากมายหลายเรื่องครับตั้งแต่ เรื่องที่ดินการได้มาของโฉนดนะครับ
ค่ะ
ครับ
การรังวัดออกโฉนดครับตั้งแต่เรามีสมัยเล็กๆเลยคือสคหนึ่ง
อืม
อืม
ไม่ทราบเกิดทันไหมสคหนึ่งสมัยก่อน
ครับ
พี่บอกเกียงในอีทันอยู่ค่ะ
24 97 98 ครับ
ค่ะอืม
ครับ
สคหนึ่งสมัยก่อนมันแหละตอนนี้ไม่มีเจงกันแล้วสคหนึ่งเราจะมาทำเป็นโฉนดนี้
อืม
ก็ต้องมาสำนักงานที่ดิน
ค่ะ
ครับ
นะครับเราจะแบ่งแยกให้ลูกให้หลานแบ่งแยกมีลูก10คนมีที่อยู่10 รายเราก็ต้องแบ่งใช่ไหมครับแบ่งแยกที่ดินก็ต้องมาสำนักงานที่ดินนะครับ โอน
อืม
ให้ทายาทแบ่งแล้วโอน
ค่ะ
ครับ
ให้ทายาทจะขาย
อืม
ก็ต้องมาสำนักงานที่ดินนะครับ
ไอ้แบงค์นี่ก่อนโอนนะครับ
ครับแบ่งก็โดนครับ
อืม
เรื่องโอน
มาต้องมาสำนักงานที่ดินการข้อราคาประเมิน
อืม
สมมติว่าเรามีความจำเป็นจะเอาที่ดินไปลงทุน
ครับ
พัฒนาอะไรสักอย่างเนี่ยครับต้องการทุนธนาคารอันดับแรกเลยธนาคารบอกคุณไปข้อราคาประเมินมา
อืม
ก็ต้องมาที่ดินครับ
ที่ดิน
ราคา ข้อเผื่อไปค้ำประกันผู้ต้องหา
อืม
อืม
ก็ต้องมาที่ดินนี่ครับราคาประเมินครับ
ที่ดิน
ค่ะ
ที่สาธารณะ
ครับ
ครับที่สาธารณะอันนี้เกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่จะคิดครับก็ต้องที่ดินครับ
อืม
อืม
การไปรังวัดชี้เขตที่ดินสาธารณะพวกนี้ครับเยอะๆเลยครับสำนักงานที่ดินให้บริการตอนนี้สำนักงานที่ดินมีบริการทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่อย่างหนึ่งที่อาจารย์ไม่ต้องไปสำนักงานเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือการขอราคาประเมินที่ผมว่านี่ครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
อ๋อ
ขอทางแอปได้เลยครับครับ
อ๋อแค่แจ้งรหัส
เข้าไปมันมีแอปของสำนักงานของ
โน้ตไป
Smart Land
อืม
ค่ะ
เข้าไปที่ Smart Land แล้วก็เข้าไปลงทะเบียน
สามารถเล่น
ถ้าท่านจะขอ รับรองราคาประเมินปกติท่านต้องไปกดคิวรอคิวไปจ่ายเงินสำนักงาน
โอ้ทุกคนแน่นนะที่สำนักงาน
คนเน้นเลยถึงไปนั่งรอบางทีข้อเอกสารใบเดียว
อืม อืม
แล้วประเภทที่ว่าเราต้องไปค้ำประกันตัวผู้ต้องหาเขารออยู่เขารออยู่ที่โรงพัก
อืมอืม
เออเออเออ
ท่านต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีเพราะงั้นสำนักงานที่ดินกรมที่ดินครับเลยมีแอปพลิเคชันพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ท่านขอได้ทางโทรศัพท์เลยครับ
อ่าประเมินราคาข้อทางสมาร์ทแลนด์ได้
ครับ ครับ ท่านสามารถเล่นได้เลยครับก็คือเข้าไปลงทะเบียนเสร็จแล้วท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวนิดนึงครับท่านมีโฉนดท่านใส่เลขโฉนดไปเขาจะส่งไอ้
สามารถเรียนได้
QR code ในการชำระเงินมา ท่านชำระเงินเสร็จเขาจะส่งเป็นไฟล์มาท่านสามารถไปดาวน์โหลดออกมาเป็นหนังสือรับรองมี ซักและซิดเท้ากับไปข้อที่สำนักงาน
อ่า
อันนี้ไม่ต้องไปเลย
อันนี้ก็คือสะดวกมากๆเลยนะคะ
<laughs> อันนี้สะดวกมากเลย
อ่ะสุดท้ายค่ะให้ท่านได้ฝากช่องทางที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือว่าเกี่ยวกับโครงการนี้แหละค่ะช่องทางในการติดต่อมีอะไรบ้างค่ะ
ครับผม ครับ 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 ครับก็สำนักงานที่ดินก็ตั้งอยู่ที่ ถนนตลาด ถนนตลาดไหมตำบลตลาดนะครับข้างๆที่ว่าการอำเภอเมืองนะครับอยู่ตรงนั้นใกล้ๆกับธกส.ด้วยครับท่านมีธุระมีความจำเป็นนะครับจะเดิน walk in ขึ้นไป โดยตรงก็ได้หรือว่าจะโทรศัพท์ไปก็ได้ครับโทรศัพท์ของสำนักงานที่ดินก็ 077 272 178 นะครับแล้วก็มีเบอร์กลางนะครับของกรมที่ดินก็ 02 141 5555 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี ทางเว็บไซต์นะครับของสำนักงานที่ดินก็มีนะครับก็คือผมเลย
เนี่ย
เนี่
ที่ขึ้นหน้าจอเลย
ขึ้นหน้าจอ
ยขึ้นหน้าจอเลย
อันนี้ครบทุกช่องทางหมดเลย
อันนี้ครบทุกช่องทางเลย
โอเค
ท่านสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาครับ
ผม ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านมนุนกฤษทองขโชคนะครับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับหัวหน้าครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ เอาละค่ะวันนี้ข้อมูลเต็มๆนะคะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารครบกันแมทแล้วค่ะเวลาแมทแล้วค่ะวันนี้เรา3คนค่ะแล้วก็ทีมงาน NBT ภาคใต้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ